สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับสองสาวนะคะ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณแม่เจี๊ยบนะคะ เป็นผลไม้ของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเนื่องจากมืดเนาะนะคะ แม่ขวัญก็เลยไม่ได้ไปป้อนให้กับสองสาวนะคะ วันนี้สองสาวได้ทานแล้วนะคะ ผลไม้หนึ่งกะละมังนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่เจี๊ยบนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เมตตาผลไม้ให้ สองสาวได้ทาน <laughs> มีพี่บุญมีนะคะนี่ค่ะ พี่บุญมีสุดสวยนะคะ มีพี่ควานอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ น้องลำพูนนะคะ อาบน้ำเสร็จก็มาทานผลไม้ของคุณแม่เลยนะคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ พี่บุญมีขอบคุณค่าก่อนวะขอบคุณค่าได้ไหม <laughs> จ้าขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยค่ะ ไอ้นก โอ้ไม่ได้แล้วนะคะ คุณแม่จ๋าถ้าได้กินแล้วไม่มีเสียงนะคะ น้องไม่ค่อยกล้าหยิบนะคะ กลัวพี่บุญมี พี่บุญมีจะตัวใหญ่ที่สุดในบ้านน้องไม่ค่อยกล้าหยิบเลย ผลไม้หนึ่งกะละมัง เสร็จพี่บุญมีคนเดียว หนู เอา เอามาลูกเอาเร็วเออดูน้องลำพูน ดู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 ทางนี้นะคะ ลากกะละมัง ดู นี่นี่นี่โอ้ยทางโน้นโอ้ยอะ ค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากแม่ๆนะคะแวะเข้ามาติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับสองสาวนะคะ แล้วก็คุณยายด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ ตรงนี้ไม่ได้กินเลย เอาพี่บุญมีไปให้น้องกินบ้าง เออไม่อยากจะไปนะคะ ไม่อยากจะไป โอ้โอ้ยลากกะละมัง เฮ้ยไปแล้วอนุมา อนุมา เก็บตก เก็บตก เก็บตกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ